สายฟรีสาเหตุที่ทำไมถึงต้องดองเพชรแล้วก็ดองใบกาชาไว้สุ่มโนเอลชุดว่ายน้ำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกกันนะสำหรับสาเหตุที่เราต้องสุ่มโนเอลชุดว่ายน้ำเนาะแล้วก็วิธีการหาโนเอลชุดว่ายน้ำแบบฟรีๆ5ดาวตันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตรงส่วนนี้เนาะโนเอลชุดว่ายน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ season นะครับเหมือนกับตู้ยามีฟ้าแอตตาแดงแล้วก็วิโมซ่านะครับมันจะเป็น season 2นะก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับก็ช่วงนี้ถ้าใครสุ่มกาชาเนี่ยก็ควรที่จะดองไว้ด้วยนะครับ ID นี้เป็น ID ในส่วนของวันที่2นะครับผมเล่นเมื่อคืนนี้นะก็สุ่มกาชาไปแล้ว150 ครั้งนะครับถามว่าเราจะหาเพชรแล้วก็หาใบสุ่มจากไหนให้มาสุ่มเยอะๆต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย ID เก่าที่เล่นไป5วันนะครับผมสุ่มกาชาได้ทั้งหมดประมาณ250 ครั้งนะครับซึ่งเราสามารถหาเพชรหาไปสุ่มได้จากกิจกรรมครับอันนี้ก็คือกิจกรรมแรกนะครับ การปลดล็อกเนื้อเรื่องนะครับปลดบท1 2 3 4 5นะครับผ่านนะครับแต่ละบทเนี่ยก็จะได้เพชรทั้งหมด 1,200 เพชรนะครับ5บทแล้วก็คูณ5เข้าไปนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการทำเลเวลนะครับทำเลเวลแล้วก็จะทำเลเวลตรงนี้ครับผมก็จะได้สูงสุดเนี่ย40 ใบนะครับถ้าถึงเลเวล20นะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมพิชิตด่านสะสมดาวนะครับเราสะสมดาวเนี่ยครบเนี่ยเราก็จะได้รับใบสุ่มตามนี้อีกนะครับแต่ว่า ตอนผมเล่น5วันเนี่ยผมยังทำตรงนี้ไม่ครบนะครับเราก็จะได้ใบสุ่มเนี่ย5วันนะครับรวมเพชรด้วยใช้เพชรกับใบสุ่มรวมกันแล้วผมใช้ไปทั้งหมด250 ใบนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าผมเล่นถึงจุดเดิมนะครับเราก็จะมีใบสุ่มเหลืออีก100 ใบนะครับเพราะว่าสุ่มแค่150 ใบนะครับ ต่อมานะครับถามว่าถ้าเราไม่สุ่มตู้โนเอลชุดว่ายน้ำเนี่ยเราสามารถทำโนเอล5ดาวได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าทำได้นะครับโดยที่เราเนี่ยจะมาแลกตัวเหมือนกับกิจกรรมนี้เลยครับแล้วถามว่าเอ้ากุญแจหาจากไหนล่ะกุญแจเราจะหาได้จากภารกิจครับผมภารกิจอันนี้เป็นรายวันใช่ไหมรายวันเราต้องทำให้ครบทุกๆวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับกลางนะครับต่อมาก็จะเป็นระดับสูงครับคือไฮไลท์เลยนะ quest ที่หลักๆเลยที่เราต้องทำก็คือตรงนี้ครับผมรับรางวัลสุดท้ายของภารกิจรายวัน 20 ครั้งนะครับก็คือผมเนี่ยเล่นมา2วันก็คือผมรับมาแล้ว2ครั้งนะครับขาดอีก18ครั้งนะครับผมก็จะครบตรงนี้เนาะซึ่งเราทำ quest เนี้ย20วันเนี่ยเราก็จะปลดล็อกตรงนี้ด้วยครับเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ครบแน่นอนครับผมเราก็จะได้กุญแจมา1อันนะครับเอาไว้ปลดตู้ season เนาะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ครับชิ้นส่วนอเนกประสงค์ SSR นะครับเราก็จะได้มา1ชิ้นนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราได้โนเอล1ดาวแล้วนะครับ ต่อมาถามว่าหาจากไหนได้อีกการที่เราไม่ได้สุ่มแล้วเราจะทำ5ดาวนะครับ ต่อมานะครับมันก็จะมี quest ตรงนี้ใช่ไหมเป็น quest ของรุ่นพี่แม็กนานะครับรุ่นพี่แม็กนานะครับเราก็จะมาปลดตรงนี้ได้อีกครับ ตรงนี้จะได้อีก1นะครับอีก1อันเราก็จะได้ทั้งหมด2อันแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของ2ดาวนะครับผม2ดาวแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็น quest ตรงนี้ครับระดับสูงเนี่ยมันจะแจก2เศษครับผม2เศษเราก็จะได้ทั้งหมด4ดาวนะครับก็จะเป็นในส่วนของโนเอลนะครับ4ดาวนะก็จะประมาณนี้สำหรับการที่เราเนี่ยหาในส่วนของเศษอเนกประสงค์มาอัพนะครับในจุดอื่นๆผมไม่แน่ใจว่าจะมีให้เราเนี่ยหาเศษอเนกประสงค์อีกได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราขาดอีก1เศษเราก็ต้องมาสุ่มตู้ครับผม สุ่มตู้โดยที่เราขอแค่ออก1ตัวก็พอแล้วครับ การสุ่มตู้เนี่ยเราก็จะดองตั้งแต่ตอนนี้ครับผมถ้าใครดองมากดองน้อยเนี่ยก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราขอแค่ออกแค่อีก1ตัวเราก็จะทำขึ้น5ดาวได้แล้วนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันน่าจะออกไม่ยากนะครับในตู้ซีซั่นนี้ผมสุ่มไป150ครั้งนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยได้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ ตัวละครที่ผมได้มานะตัวซีซั่นนะครับก็จะได้แอตตามา2ตัวนะครับรวมถึงการ์ด1ใบนะครับ ยามิฟ้านะครับได้มา2ตัวนะครับการ์ดไม่ได้นะ ในส่วนของมิโมซ่านะครับมิโมซ่า ขอดูการ์ดก่อนว่าได้มาหรือเปล่า การ์ดไม่ได้มานะครับแต่ว่าได้ตัวละครมาทั้งหมด4ตัวละครครับโอ้โหเรียกได้ว่าออกแบบจุกๆเลยนะสำหรับในส่วนของสาย support นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็จะได้ในส่วนของมาร์ทแล้วก็ตัวที่เหลือนี่ก็เป็นตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆสายฟรีนะครับในการที่จะทำในส่วนของโนเอลขึ้น5ดาวนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากๆนะครับแล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะก่อนที่โนเอลจะมานะครับโดยหลักๆเราต้องเตรียมในส่วนของกล่องนี้ไว้ให้เขาครับ กล่องนี้นะครับมาถึงเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้เลยนะเป็นสาย Attacker เราก็เลือกเป็นกล่องนี้เอาไปทำโนเอลขึ้นในส่วนของหัวใจเลเวล10ได้เลยนะครับมาถึงวันแรกเราก็สามารถทำได้เลยในส่วนของต่อมานะครับเราก็ต้องเตรียมในส่วนของ ปึ๊บในส่วนของขวด EXP นะครับเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะรวมถึงเก็บตรงนี้ไว้ด้วยครับ เศษเสี้ยว เจตจำนงนะครับพวกนี้เราต้องเตรียมไว้ด้วยเพื่อที่จะอัพในส่วนของ skill แนะนำนะครับให้เราทำ skill แค่ไม่กี่ตัวก็พอนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำ <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปทำ skill แบบสูงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราทำทีมฟ้าเราก็สามารถ auto บท ด่าน15ได้นะครับสำหรับในส่วนของคนที่แบบว่าปั้นทีมฟ้าครบแล้วนะครับเราสามารถ auto อุปกรณ์ด่าน15ได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะแต่อาจจะเสียเวลาสักหน่อยนะเพราะว่าเรา damage น้อยแต่ว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกนะเท่าที่ผมดูเพื่อนผมเล่นนะครับเขาพลังประมาณ 150,000 160,000 เนี่ยบอทแบบสบายๆเลยครับลง3ตัวยังไหวเลยนะสำหรับทีมฟ้าของเขานะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำอยู่นะครับโอเคประมาณนั้นเราก็ต้องเตรียมของไว้ให้เขาด้วยนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ กล่องหัวใจเนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปบอทให้มันยุ่งยากนะครับเพราะว่ามันบอทนานอ่ะ10เลเวลเลยนะอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผมขาย ID ไปแล้วก็มาเล่นใหม่นะครับเพราะว่าไอ้กล่องพวกนี้ถามว่ามันหายากไหมก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับแล้วก็เราสามารถไปซื้อตาม map ได้นะครับตาม map ก็คือเปิดบทนะครับเปิดบทปุ๊บเราก็มาดูครับว่าบทไหนเนี่ยที่มันได้กล่องแดงอันนี้ได้กล่องเหลือง ปุ๊บ มาดู กล่องเขียวนะครับบทที่4บทที่4มีกล่องแดงไหม เป็นกล่องฟ้านะครับกล่องแดงไม่มีครับผมกล่องแดงไม่มีให้ซื้อนะครับมันก็มีแค่กล่องนี้เนาะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บในส่วนของ กล่องนี้ไว้นะครับซึ่งกล่องนี้มันหาได้จากไหนล่ะกล่องนี้มันก็หาได้จากการที่เราเนี่ย ลงตรงนี้ครับนี่คือลงตรงด่านหัวใจนะครับให้มันครบ27ดาวนะครับมันก็จะได้รับกล่องพวกนี้มาเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการเตรียมตัวก่อนที่โนเอลจะมานะครับเนาะก็ควรที่จะดองไว้สุ่มไว้ด้วยนะสำหรับคนที่เกลือนะครับก็ต้องดองไว้เยอะหน่อยแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่าดวงดีก็ไม่จำเป็นต้องดองไว้เยอะนะสามารถสุ่มลิทิโตะได้นะครับแล้วก็เศษทองเนี่ยต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำโนเอล5ดาวนะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้ตัวของเขาเนี่ยได้ โชว์ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะครับให้เขาแบบโหดๆไปเลยนะในส่วนของคนที่ยังสุ่มตู้นี้อยู่นะครับผมว่าเราเนี่ยควรที่จะหยุดสุ่มไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าตู้โนเอลเนี่ยมันจะมาอีกตอนไหนนะ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่8วัน12ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตู้นี้จะออกไปไม่รู้ว่ามันจะมีตู้เข้ามา ติดต่อกันเลยหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของตู้ซีซั่นที่2นะครับเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ